E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ แน่นอนนะคะคุณผู้ฟังเราก็ต้องเรียกได้ว่าไล่เพลงเปิดกันไปนะคะจบท้ายสำหรับ playlist อันนี้ก็ต้องเป็นถ้าเธออยากไปทะเลฉันพร้อมเพราะก่อนหน้านั้นน้องเปิดดึกมากแล้วนะคะเราเริ่มต้นกันที่สุดตาแล้วเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับซ่อนไม่หาสำหรับเจฟซาเตอร์อันดับที่สิบ สี่โมงเย็นกับอีกยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะเมื่อชั่วโมงที่แล้วเราพูดกันถึง คนที่เป็นคนนิสัยไม่ดีอ่ะพูดคำนี้ได้ไหมอ่ะน่าจะได้แหละเพราะว่า เขาเขาชื่อเต้ยอ่ะเต้ยบางโพเราไม่รู้จะต้องไปเรียกขนานนามอะไรเขาอะนะ ประเด็นคือเขาเป็นอดีตนายทหารที่เราพูดกันเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะว่า เขาลงในดราม่าดิกเขาก็ช่วยกันกระจายข่าวกันตั้งแต่เช้านะคะว่า มันมี คนที่เป็นนักข่มขืนน่ะมันไม่ควรจะเรียกว่านักข่มขืนน่ะเนาะ มันคือแต่มันเป็นคนที่ทำ แบบนี้บ่อยๆเป็นคนที่ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยนะคะแล้วก็ในชุดนักเรียนคือค่ายเด็กนั่นแหละอะ แล้วเคยทำ แล้วก็เคยถูกจับไปแล้ว แล้วก็ปล่อยออกมาแล้ว อายุสี่สิบ ปล่อยออกมาแล้วตอนปีที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้มีความสำนึกสามัญสำนึกใดๆเลยเพราะ ล่าสุดนะคะที่เขาเอ่อต้องแบบว่าขอความร่วมมือกันจนตอนนี้ที่จับได้ก็เพราะว่า ไปจับได้เพราะไปบุกรุกเคหสถานกระทำชำเราเด็กที่อายุไม่เกินสิบสามปีถามว่าทำไมเราถึงต้องบอกข่าวนี้เราต้องบอกเลยว่าบางทีเรารู้หน้าไม่รู้ใจคุณผู้ฟังเราไม่รู้หรอกว่า พฤติกรรมที่เขาเป็นมันจะสอดคล้องกับหน้าตาเขาเหรอมันมันต้องหน้าตายังไงถึงจะเป็นคนแบบไหนเราหรือเปล่าที่เชื่อว่าเฮ้ย หน้าอย่างนี้ก็ดูโอเคนี่ เพราะฉะนั้นเราอาจจะทำให้การเฝ้าระวังของเราไม่ไม่มากพอกับอีกอันนึงเรากำลังพูดกับคนนิสัยไม่ดีต่อให้เราระวังให้ตายไอ้คนนิสัยไม่ดีมันจ้องที่จะทำร้ายมันก็คือคนนิสัยไม่ดีเพราะอย่างสถานการณ์นี้นะคะเขาบอกว่าเหตุเนี่ยเกิดที่สน.ทุ่งมหาเมฆนะคะ เขาบอกว่า เอ่อ คือเขาไปข่มทำมาหลายสถานที่อ่ะแต่ล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเหตุการณ์ คือมันไปยุ่งกับเหยื่อที่ เรียนนักเรียนที่เป็นนักเรียนหญิงถูกสะกดรอยตาม ถึงขั้นปลอมตัวไปเป็นรถรับจ้างเพื่อจะรับเด็กผู้หญิงเนี่ยกลับจากโรงเรียนและพาออกนอกเส้นทางไปสะพานสังฮีแล้วก็ทำร้ายร่างกายโดยการต่อยท้องแล้วก็ทำการไม่ดีไม่ร้ายเนี่ยแหละค่ะ เสร็จเนี่ยก็ถูกส่งไปรับโทษอย่างที่บอกออกมา ก่อเหตุซ้ำปีที่แล้วอันนี้กับเด็กสิบสองโดยการแอบเฝ้าดูอยู่ที่บันไดหนีไฟของตึกที่เด็กผู้หญิงคนนี้พักที่เหยื่อพัก และเห็นเหยื่อกลับมาจากโรงเรียนคนเดียวก็เดินเข้าไปแล้วก็ชาร์จเข้าห้อง และทำโดยที่ไม่ใส่ไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้น ทั้งหมดที่เหยื่อรอดก็เพราะว่าได้ยินเสียงเหมือนคนกลับบ้านก็เลยตะโกนร้องก็เลยเกิดเหตุที่แบบเนี้ย เพราะฉะนั้นมันพูดยากมากอะในยุคที่พ่อแม่จะต้องทำงานแล้วก็ทำงานนอกบ้านอาจจะไม่ได้มีเวลาดู ระบบรักษาความปลอดภัยของที่พักที่อยู่ก็คงเป็นอีกเรื่องนึงที่จำเป็นสเปรย์พริกไทยอ้อมว่ามันจะเป็นเรื่องจำเป็นนะมันอาจจะต้องสอนให้ใช้กันแล้วหรือเปล่า และที่สำคัญไอ้คนแบบเนี้ยมันโดนลงโทษไปแล้วแล้วมันถูกปล่อยออกมา และยังมาทำอย่างนี้อีกกระบวนการของการรับผิด ได้มีการทำยังไงให้ปรับทัศนคติปรับนิสัยหรือแก้ไขหรือเปล่าจนบางทีก็รู้สึกว่าเอ๊ะหรือ ที่ประเทศอื่นที่เขาฉีดให้มันฝ่อแล้วมันแบบนั่นไป มันทำได้ไหมบางคนอาจจะบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิดจับแพะเราจะเป็นยังไงอันนี้ถ้าประวัติขนาดนี้ไม่เรียกว่าจับแพะแล้วไหมถ้าอย่างนี้มันชัดเจน ลงโทษหน่อยไหมให้ออกมาเป็นภัยสังคมไม่ได้เพราะ จะให้เด็กสิบสองระวังอะไรขนาดนั้นนะมันบ้านเขาบ้านเขาเขาควรจะปลอดภัยถูกไหมคะคุณผู้ฟังแต่อันเนี้ยยังต้องพบเจอกับความไม่ปลอดภัยเพราะความนิสัยไม่ดีของคนหนึ่งคนและเป็นโรคจิตอ่ะ ก็ฝากพี่ตำรวจด้วยแล้วกันนะคะว่าแล้วก็ที่สถานที่ที่เป็นที่พักอาศัยว่าเราจะมีมาตรการอย่างไรและมาตรการของการลงโทษคนประเภทนี้เพื่อให้หลาบจำเพราะหลายๆครั้ง สิ่งที่ทำให้คนเราทำซ้ำได้นอกจากพฤติกรรมซ้ำซ้อนแล้วมันก็คือการไม่เกรงกลัวกับการลงโทษและเชื่อว่าโทษอันนั้นฉันจะไม่โดนหรือโดนแป๊บเดียวเดี๋ยวฉันก็หายนะคะไม่อย่างนั้นพ่อแม่ก็คงอยู่บ้านด้วยความยากลำบากอยู่เหมือนกัน นะคะก็ ขอให้ ทุกคนปลอดภัยจากคนไม่ดีนะคะมันมีหลายซับหลายซ้อนหลายสิ่งเหลือเกินแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับการนำเสนอข่าวนี้อีกหนึ่งอย่าง ไม่ใช่แค่เรื่องของโจรหรือคนที่เป็นนักข่มขืนนะ อ้อมกำลังรู้สึกว่าคุณผู้ฟังเคยอ่านข่าวไหมเวลาอ่านแล้วแบบว่า เจอชื่อตำรวจประมาณหนึ่งหน้าพารากราฟอะ ประมาณสักสิบห้าคนสิบสองคนกว่าจะถึงเรื่องเล่าแล้วจับโจรได้ ตำรวจมาละครึ่งสน
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย ล็อกความอร่อย ส่งตรงถึงมือคุณ พันท้ายอร่อย คำไหนคำนั้น และอาหารแมวพรามี่สุพรีม ตัวแน่นขนสวย โซเดียมต่ำลดการแพ้
เจอกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอังคารคลุมโปงเพราะเราเจอกันทุกวันอังคารแน่นอนต้องขอบคุณพี่แจ็คด้วยนะคะที่แวะมาคุยและอังคารหน้าเจอกับพี่ปี๊ดบอดี้สแลม การที่ออกทัวร์คอนเสิร์ตไปเรื่อยๆเขาจะเจออะไรนะคะเขาคงจะมาเล่าเราได้ได้เต็มทั้งสองชั่วโมงแล้วค่ะติดตามไปพร้อมๆกันกับอังคารคลุมโปงทุกวันอังคารสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับสุขใจไม่ได้กินอร่อยฟินได้ทั้งครอบครัวกับน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอาหารแมวพรามี่สุพรีมตัวแน่นขนสวยโซเดียมต่ำลดอาการแพ้หาซื้อได้แล้วที่เพทช็อปชั้นนำค่ะ
อังคารคลุมโปง X